บายศรีเทพผ้า มี3ขนาดใหญ่กลางเล็ก ไซส์ใหญ่พาน8นิ้วขนาดมาตรฐานสีชมพู ส่วนไซส์กลาง อันนี้ไซส์กลางนะคะ พาน7นิ้ว และไซส์เล็กพาน5นิ้วค่ะสำหรับ บางคนมีสถานที่วางจำกัด เลือกได้เลยนะคะมี3ขนาดค่ะ สนใจติดต่อที่ช่างนุชได้นะคะ 061-8531482 ค่ะ มีส่งต่างจังหวัดบวกค่าส่ง200ส่งทางรถไฟถ้ามีหรือ ถ้าไม่มีก็ส่งทางบขส.ค่ะภายในวันเดียวถึงค่ะ